มีใครกำลังรู้สึกว่าตัวเองเจอวิกฤตวัยกลางคนอยู่บ้างคะ หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า midlife crisis นะคะได้เคยเขียนเรื่องนี้นะคะ เอาไว้ในหนังสือที่ขายทั่วโลกเล่มนี้นะคะ One to Millions Entrepreneur นี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มีภาษาไทย ถ้าหากว่าใครสนใจอ่านก็สั่งจาก Amazon ได้ เป็นหนังสือธุรกิจค่ะ หนังสือเล่มนี้นะได้พูดถึงเรื่องของ midlife crisis ว่านิดาอยากจะเรียกว่า midlife opportunity นะคะ นั่นก็คือโอกาสวัยกลางคนนะคะ เพราะว่านิดามองว่าที่คนทั่วไปเรียกว่าวิกฤตวัยกลางคน ไม่ว่าจะเจอช่วง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันคืออะไรรู้ไหมคะ มันคือการที่เราเนี่ยเดินทางมานะคะ เป็นเวลา สามสิบสี่สิบ ปี แล้วว่าแบบค่อนชีวิตหรือครึ่งชีวิตเนี่ยนะคะ แต่เราเดินไปผิดทาง นะคะแต่ไม่ใช่ว่าทางที่เดินมามันจะไร้ประโยชน์หรือว่าไร้ค่าหรอกค่ะ มันมีค่ามากๆค่ะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้เติบโตแล้วก็พัฒนานะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณมาถึงช่วงอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ในชีวิตมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะ จะเห็นใน คนที่แบบเจอวิกฤตวัยกลางคนก็มักจะเป็นไงคะ ลุกขึ้นมา เลิกลากับสามีภรรยาบ้างล่ะนะคะ อยู่ดีๆก็ขายบ้านทิ้งบ้างล่ะ อยู่ดีๆก็ลาออกจากงานที่แบบทำมาตั้งนาน อยู่ดีๆก็แบบหนีไปปลีกวิเวกดีกว่าที่ทะเลหรือแบบว่าไปธรรมะไปบวชไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหลายอาการนะคะ เวลาที่คนเจอวิกฤตวัยกลางคน นะคะ เวลาที่คนใช้คำนี้ก็มักจะหมายถึงแบบ มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันมันแบบมันไม่ไปในทางที่แบบเราอยากจะให้มันเป็นเลย รู้สึกไม่แฮปปี้ รู้สึกไม่เติมเต็มนะ นิดาอธิบายอย่างนี้ค่ะ ว่ามันก็คือการที่เราเนี่ยเลือกหลายๆอย่างในชีวิตเนี่ยนะคะ ไม่สอดคล้องกับที่เราอยากจะให้มันเป็นณวันนี้นะคะ ในอดีตมันอาจจะใช่สำหรับในอดีตก็ได้ แต่ณวันนี้เราเดินทางมาถึงตรงเนี้ย นะ ซึ่งมันจะมีเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนเมื่อถึงอายุประมาณเนี้ยผ่านชีวิตมาละ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีเนี่ย ก็คือ เฮ้ย มันเหลืออีกครึ่งทาง มัน มันมาครึ่งทางแล้วมันเหลืออีกครึ่งทางนะ ไม่ว่าครึ่งทางสำหรับแต่ละคนแปลว่าอะไร เฮ้ย ชีวิตมันสั้น นั่นแหละคือจุดที่ทำให้เราอะ รู้สึกว่าเราไม่ต้องทน เราไม่ต้องทนกับอะไรที่ไม่ได้ทำให้เราแฮปปี้ เราไม่ต้องทนกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่ เราไม่ต้องทนกับงานที่เราไม่ได้ชอบ นะคะ มันจะเกิดเอฟเฟกต์ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ และนั่นแหละคือโอกาสวัยกลางคนค่ะ ที่น่าใช้คำว่าโอกาสวัยกลางคน เพราะว่ามันคือโอกาสที่เราจะได้แก้ตัว มันคือโอกาสที่เราจะได้เริ่มต้นชีวิตครั้งใหม่ มันคือโอกาสที่เราจะได้เลือกใหม่ แล้วเรายังเหลือเวลาอีกตั้งเยอะแน่นะ ที่เราจะได้เลือกใหม่นะคะ ทุกคนลองกลับมาคิดกันในมุมใหม่ค่ะ ว่ามันไม่ใช่วิกฤตวัยกลางคน มันคือโอกาสวัยกลางคน